ตัว top ๆคือไก่ต้มน้ำปลาสัดส่วนของมันคือสะโพกอย่างเดียวจะแบบนุ่มละมุนถ้าทานเข้าไปเนี่ยมันจะละลายในปากค่ะ ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบโลที่สุดๆเลยเนี่ยคะเคยขายได้ถึงหนึ่งร้อยโลเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าวันธรรมดานี้ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากจะทำเยอะมากกว่านะไม่คิดว่าให้น้อยเลยชิ้นหนึ่งตบตบตบไปเลยอะไรเงี้ยสับไม่ยั้งไปได้เลยไม่ต้องคิดมาก สวัสดีค่ะชื่อนกนะคะเป็นเจ้าของร้านไก่ต้มน้ำปลาเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ เออเราขายราดหน้ามาก่อนใช่แล้วก็ตามมาด้วยอาหารตามสั่งแล้วก็ประปรายมาเรื่อยๆจนเราเหลือตัวที่ท็อปที่สุดก็คือเหลือไว้ซึ่งด้วยอายุของเราเราก็เลยว่าตัดออกก็จะเหลือเป็นตัวท็อปๆคือไก่ต้มน้ำปลา ก็ได้มาจากครอบครัวค่ะทำทานกันในบ้านคือก็ปรับปรับปรับคิดคิดกันมาเรื่อยๆสมัยก่อนเราใช้เป็นทั้งตัวเลยค่ะแต่ทีนี้ด้วยความที่มันช้าแล้วเราขายเด็กใช่ไหมคะช่วงเวลาเที่ยงอ่ะก็เลยเหลือสัดส่วนของมันคือสะโพกอย่างเดียวเพราะมันละมุนใช่ไหมคะมันถ้าเป็นอย่างอื่นมันก็จะมีส่วนแข็งไปบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ จะแบบนุ่มละมุนแบบถ้าทานเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่าถ้ามันจะละลายในปากค่ะคือมันละมุนนะคะ texture ของมันจะไม่ได้แข็งกระด้างนะคะมันกลมกล่อมอะค่ะบวกความกลมกล่อมลงไปเพราะมันมีหลายๆอย่างที่มันส่วนผสมของมันมันไม่ทำให้เค็มโด่ง ส่วนมากจะทำเยอะมากกว่านะไม่คิดว่าให้น้อยเลยใช่เพราะว่าไก่นี้ถ้าว่าเป็นถ้าเทียบกับว่าเพราะเวลามันตบอ่ะมันมันมันแบ่งไม่ได้มันต้องไปทั้งทั้งครึ่งหนึ่งชิ้นหนึ่งตบตบตบไปเลยอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไม่ไม่คิดมากค่ะ ธรรมดาสี่สิบบาทค่ะพิเศษห้าสิบ หกสิบแล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าลูกค้าชอบกินไก่มากลูกค้าก็จะสั่งหกสิบบาทพิเศษนี่ถ้าหกสิบถ้าว่าเราดูจากน่องก่อนแล้วกันนะคะถ้าว่าน่องเราอยู่ในประมาณที่พอดีพอดีแล้วก็ยกไปทั้งน่องเลย
เรื่องน้ำจิ้มครับ เด็ดเหมือนกันน้ำจิ้มที่นี่
ก็ใช้พริกขี้หนูล้วนๆค่ะไม่มีพริกอันตัวอื่นเลย เออวันหนึ่งที่โดยประมาณก็ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบโลค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่มันจะมากกว่าหกสิบโลนิดนึงแล้วแต่เพราะว่าเราจะได้คนจากที่เขามาเที่ยวกันด้วยถ้าวันธรรมดาก็คือยืนพื้นอยู่ประมาณห้าสิบ ฝากร้านด้วยนะคะร้านไก่น้ำปลาค่ะเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะตรงถนนมากมะยมนะคะถ้ามาทางก๋วยเตี๋ยวน้ำมนต์ก็จะเห็นร้านค่ะก็เปิดตั้งแต่แปดโมงนะคะถึงสี่โมงเย็นค่ะลองลองมาทานดูค่ะขอบคุณค่ะ